พ่อ เขาคือใครกันจ๊ะพ่อ
ถ้าข้าเดาไม่ผิด บุคคลคนนี้ คือพ่อเมืองแมนสวงใช่หรือไม่
ใช่ ท่านเดาไม่ผิดเลย
พ่อเมืองแมนสวง จากข้ามองแล้ว ไม่น่าจะจบชีวิตได้ไวแบบนี้ สาเหตุอะไร ที่พ่อเมืองแมนสวง ต้องสิ้นชีวิต
กิเลสตัณหาไงเล่า รูปรสกลิ่นเสียง ความรัก ที่อาจจะไม่สมบูรณ์ ที่พ่อเฝ้าห้าม ว่าคนโตที่นี่เนี่ยอาบน้ำร้อนมาก่อน เพราะเขาเจอเรื่องราวเลวร้าย พ่อเมืองคนเก่า เป็นตัวอย่างที่ดี สำหรับความรักความพิศวาสที่มันพลาดหวัง พ่อถึงห่วงเจ้าห่วงเจ้าประดุจชีวิตและลมหายใจของพ่อเอง
อีกหนึ่งเรื่องนายสน ข้าจะไม่ถามก็เป็นไปไม่ได้ ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร สำคัญยังไง แล้วห่วงเหล็กเส้นนี้ ที่มาที่ไปมันคืออะไร ตอบเข้ามา
ท่านจะได้รู้แน่ ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร พร้อมกับห่วงเหล็ก ที่เป็นพันธนาการโศกนาฏกรรมความรักครานี้ ข้าจะเล่าให้ฟัง แรงรัก แรงบาป ในภาพปัจจุบัน เราก็ เห็นกัน โรงแก้ว สองร่าง รับรู้ ดูแล้ว อย่าแยก แตกแถว สั่นเทิม ท่านแมนสวง ฟ้าใส ได้ อวสาน ห่วงเหล็ก ในพาน ส่งผล เป็นของ สำคัญ อันเข้มข้น จะมีเหตุผล มาเพิ่ม
ไม่มวง หัวมอง ให้พ่อเมือง ได้รับ รู้เรื่อง กันมั่ง ว่า น้ำมัน ใกล้ไฟ ตั้งใจฟัง ย้อนรอย ถอยหลัง แรกเริ่ม ลิเก คนดู และเดี๋ยวจะรู้ได้ดี มาฟัง บารมี หน้ามน จะ ค่อยๆ คลี่คลาย หลายๆคน สังเกต เหตุผล มีเพิ่ม ไอ้ขุนโจร ยโส โมโหร้ายสุด ก็ยังไม่มีใครหยุด ความใหญ่ โหด แบบติดอันดับ ยังจับไม่ได้ พอกระเตื้อง เรื่องให้ ฮึกเหิม ต้องเริ่ม จากคนต้นครัว ที่มันชั่วสุดขีด ย้อนดู อดีต ความเดิม
ไม่มีสัจจะ เป็นมหาโจร รู้มากทมน คีโม แล้วสุดใจสาม น้ำยะโส ตื่นเช้า ออกโชว์ความชั่ว หากใคร ดึงดื้อ ถือดี ต้องพบ วิถี สุดท้าย บน แบบออนทัว ทั่วไทย ภาคเหนือ จดใต้ไปทั่ว
ชีวิตผูกพันกับลูกพี่ อดีต เรานี้ทุกหนัก เสมือนแพ้แตก แยกตกดัก ไออุ่นความรัก แม่ตัว
ดีมาก
ยะโสเหมือนพ่อ ไม่ทรพี ความรัก พี่มีคอยมอง เป็นผู้ นำทางชะตาไม่พร่อง ชุบเลี้ยง รับรองริมรั้ว
ดังทรชน ปนชิง ใคร ขัดกูยิง ไม่ยั้ง โหดเฮียมโมโห โอหัง ตำรวจ ยังตั้งค่าหัว ฝีมือระดับ ยังจับไม่ได้ ขนาดใครใหญ่ ยังกลัว
ไอ้แสบว่ายครับพี่
ดีมากไอ้แสบ ตอนเนี้ย เสบียงอาหาร ได้ข่าวมาว่า ลอยหลอเต็มทีใช่ไหมวะ
ใช่ลูกพี่เพราะว่าตอนเนี้ย ลูกน้องในซุ้มโจรเราเนี่ยมันเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วลูกพี่พอลูกน้องยิ่งเยอะ เสบียงมันก็ยิ่งน้อยลงน้อยลง
ถ้าเป็นเช่นนั้น เตรียมลูกน้องให้พร้อม วันนี้พวกเรา จะออกไปปล้นให้ทั่วแล้วจำเอาไว้อย่างหนึ่ง ใครทรยศกู กูไม่เลี้ยงเอาไว้ เจ้าทรัพย์คนใด ขัดขืน ฆ่ามันให้หมด
ครับลูกพี่
ไอ้โจรใจกล้า ผู้ท้า กฎหมายใครคิดเป็นสายถูกสับ โยกโยโต้แย้ง กูแทงยับ เตรียมตัวปล้นทรัพย์ เจ้าสัว สมุนเตรียมรุก บุกล่า ปนเสร็จ แล้วฆ่า ยกครัวไอ้เสือบุก
อดีต ที่ดี สีไม่ดำ อยู่ใน นิยาม ความดี รัก คุณธรรม ตามวิถี พ่อเมืองที่ดี สักดา หลายอย่าง ลงทุน หมุนสุดท้าย กับล้มละลาย จบลง อยากร้องไห้ ตายโหง หรือถูกใครป้อง ใครป้า
อดีตที่ใช่ ใจที่ชอบเป็นเรื่องทดสอบแม้นสวง ความรัก ไม่ร้างเวลาร่วง อาเซง ยังห่วงคอยหา เพราะ รักเดียวใช่ จะประจบ เป็นห่วงเป็นศพอวสาน สังขารเกินแก่ แก่พร้อมกัน เป็นห่วงสังขาร นายข้า
แม่ หญิงกล้า จะตาเก่ง ได้ อาเชง มาช่วย ความดีโดดเด่น เราเห็นด้วย ได้นางมาช่วย ไม่ช้า ทาสผู้ซื่อถือคำสัตย์ ความดีผูกมัด กันมา เป็นไงบ้างอาเชง
ก็สบายดีเจ้าค่ะ
ไอ้สน คนซื่อ บ่าวผู้ถือสัตว์น้อมปฏิบัติ ใต้เบื้อง จะมอบ ความหมาย ให้ป้อเมือง ไม่ว่าวุ่นขุนเคือง เลยค่า ที่นี้ ทั้งไทยน้อย ไม่ย่อยเลยนี่ อีกไทยใหญ่ ก็มี ผูกมัด สายเลือดยังรวมอยู่ ก็อาจคู่ญาติ คงจะไม่ ผิดพลาด ฟ้าผ่า จะขอ อวยพร วอนคุณพระ ทั้งไทยน้อยไทยใหญ่ด้วยนะ ขณะนี้ จะรวม พวกพ้อง ทั้งน้องและพี่ สุขสมเถิดนี้ ปรารถนา เอ๊ะ ถ้าใครเกี่ยวข้อง ผมก็ไม่ต้องมาขัด
อะไรเหรอไอ้สน
ได้เลย
อะไร
เชื่อจัด สัจจัง
เจ้านี่
ไอ้สน
ทำไมรู้ใจข้าเสียทุกเรื่องนะไอ้สน
เขาสวยจังเลยป้อเมืองวันนี้
รู้แล้ว
สวยที่สุดเลย
พูดอะไรก็ไม่รู้ไอ้สน
วิงวอนคุณพระ คุ้มภัยทุกๆก้าวย่างที่ป้อเมืองออกจากถิ่นนี้แล้วก็มีใครบางคนพร้อมจุดธูปจุดเทียน พร้อมความสวยความงามลมปากดีๆหอมหูหอมปากคอยให้คำพรป้อเมืองอยู่เด้อ
พ่อมืออย่างข้า ลำบาก ชีวิตสาหัสสากันมา หลายปี ข้ามประเทศไปประเทศโน้นบ้างประเทศนี้บ้าง ชีวิตล้มลุกคลุกคลานมาตลอด ฝ่าจะได้มาเป็นพ่อเมืองที่นี่ บางครั้ง ไอ้สน คนเราเน่ะมันมอง แสงสว่างไม่ได้ทุกขณะความมืดมิดอาจเข้ามาครอบคลุม ยามที่เศรษฐกิจมันตก สะเก็ดทำให้ข้านั้น เสมือนมันเกิดวิบากกรรมอยากจะตาย หนีพันธะปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่า โชคดีที่เจอ อาเชง ในยามนั้น พูดให้ข้านั้นมีกำลังใจนั่งแล้วก็ยืนต่อจนถึงปัจจุบัน
พ่อเมือง ผู้บอกว่า ผู้ชายที่จะยิ่งใหญ่ ตำราจีนเขาก็อู้กันว่า
ว่าไง
ต้องมีผู้หญิงอยู่เบื้องหลังเสมอเนอะ
อืมไอ้สน
หู้บ่ถูกบ่
ก็ถูกแต่ทำไมมาพูดตอนนี้ล่ะ
เอาละเอาละละ ไอเชง
เจ้าคะ
ถ้าหาว่าเป็นหญิงอื่น ที่ข้าเลี้ยงหรือว่าข้าจ้างเอาไว้ ป่านนี้เขาก็ออกไปมีสามีสามีมีครอบครัวกันหมด มีอาเชงคนเดียวเนี่ย ที่ยังอยู่ปฏิบัติพัดวีข้าตลอดขอบใจนะอาเชง
ไม่เป็นอะไรหรอกเจ้าค่ะอาเชงอะเต็มใจแล้วก็พร้อม
แต่ว่า อาเชงแล้วก็ไอ้สนด้วย ช่วงนี้ข้านอนหลับฝันไม่สู้ดี
ฝันอะไรป้อเมือง
บางครั้งก็ฝันว่าบ้านถูกไฟเผาผ่านบ้าง อย่างเมื่อคืนนี้บ้าน ใช่จะถูกไฟเผาผ่านอย่างเดียว ก่อนฟ้าสาง ข้าฝันว่าข้าได้พบพี่ชายข้านั่นคือ นั่นคืออาซัน
อาซัน
อาจารย์
ใช่
อาซันไทยน้อย
ข้าวิ่งไปด้วยความรักความคิดถึง แต่พอข้ากอด ข้าเจอหน้าจังๆเข้ารู้ไหมอะไรเกิดขึ้น
เจ้าไหนป้อเมือง
ใบหน้าของอาซันน่ะ จากที่เป็นผู้ชายที่หล่อเหลา กลับเป็นร่างปีศาจขึ้นมาทันที
ป้อเมือง
ทำให้ข้าตกอกตกใจ
ไปวัดดีไหม หาครูบาทำบุญสุนทาน ถ้าป้อเมือง
ข้าก็อยากจะไปอยู่
ยังจะไม่ฟังไปที่ไทยน้อย
แต่ว่า
ก็ไปหาครูบาเนอะ
ไอ้สน ไปกับข้าเถอะ ข้าเกรงว่าอันตรายจะเกิดขึ้นกับไอ้ซัน
เออ
ขอให้ข้าไปหาเขาพาเขาไปทำบุญทำทานอย่างที่เจ้าบอก
ถ้าป้อเมืองไป ไอ้สนไปเด้อ
เออถ้าอย่างนั้นน่ะอาเชงขอไปด้วยได้ไหม
ถ้าอย่างนั้น อาเชง อย่างที่ข้าไม่อยู่นะ ดูแลที่นี่ให้ดีรู้ไหม
ขอไปด้วยไม่ได้เหรอเจ้าคะ
ไม่ได้
ได้เจ้าค่ะ
ไปเถิด เออเอย จงเปิดทาง ความหวัง ที่ยังรอ อย่าท้อใจ หากไปเจออาซันเออเอย ไม่ฝันสลาย อำนวยช่วย มีชัย ใครเรื่องฟัน
กดดันฝันไม่ดี
รีบไปแล้วรีบกลับมานะเจ้าค่ะ
เรื่องที่มียังมุ่งมั่น ไปด้วยคลายกดดันจะไปกับท่าน ในทันที อาเสงนั้น อย่าพลันนาย
ฝากด้วยนะ
อยู่นี่รู้ไหมความหมายมี รอการกลับมาคู่บารม
ไม่นานข้าจะรีบกลับมา
เจ้าค่ะ
ี นาทีนี้อีก ไม่นาน
มาไอ้สน เดี๋ยวจะไม่ทันไปรีบไป
พี่สน ดูแลให้ดีนะ
ไอจะกลับมาเนอะ จะพาป้อเมืองกลับมาอย่างปลอดภัยเนอะ
ดูแลเจ้าเมืองให้ดีล่ะ
ปลอดต้องกลัว
พี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปวิ่งเล่นกันนะ
อย่าชวนกันซนนะ
โอ้โหแม่ก็
ผู้ เป็นนายไทยน้อย รักฉลอย เมียลูก มองอาสา เราพาสุข
ไม่มองอาสมเลย
เห็นเมียและลูกสุขหลาย ห่วงอาสา ลูกอาสัน เมียสาว คมสัน เกสร ยามผัวจะนอนหรือนั่ง เมียก็ไม่ห่างไปไหน
ความรักเดินแนว แนวแน่
จ๋า
เพื่อสุขแท้ ทุกท่าน
พี่พี่ผมนิ่งเลยเดี๋ยวพี่ผมนิ่งเลย
ให้ความสำราญพร้อมลูก
ไม่เล่นเลย
ไม่มีความทุกข์ สุดท้าย ผัวชื่ออาซัน ลูกฉันอาสา ครอบครัวหันษา มีสุข ทั้งผัวทั้งลูก ผูกรัก ไม่เคยผิดหลัก เลวไหล
รักพ่อที่สุด บุรุษอาสัน พร้อมกับแม่ท่านเกสร อกแม่ให้ซบ ไม่รบซ่อนอาสันคอยอ้อนเช้าสายเป็น บุตรที่ดีมี อุดม แม่เหมือนพระผม องค์พระ ความกตัญญู
รู้ระยะ แม่เหมือนองค์พระยิ่งใหญ่ แม่สอนเรื่องบุญ ไม่รุนบาป สุดท้ายอย่ารับ อบาย
พ่อสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะลูก
หวัดดี อาซัน คือตัวของเรา เกสร แล้วก็อาซาฟังพ่อไว้นะลูกนะ
จะพ่อ
ถ้าหากว่า พ่อเป็นอะไรลงไปแล้ว พ่ออยากจะฝากแม่เจ้า อย่าทิ้งแม่ไปไหนนะลูกอาซา
หมู
ท่านพี่
ครับ
นี่ท่านพี่พูดอะไรออกมารู้หรือเปล่าคะ
อ่ะ
อะไรกัน ร้อยวันพันปีอ่ะ เราไม่เคยพูดเรื่องนี้กันเลย
ใช่
พูดอย่างเดียวครอบครัวเราสามคนถ้าอีกหนึ่งตัว
แม่โอ้โห แม่
หืม
อันนี้หนูไม่รู้นะแต่เห็นว่าตอนหนูอะอยู่ในท้องอะน้องไอพี่มันเกิดมาก่อนใช่ไหมอะหนูหนูคนเล็กไง
โอ้เดี๋ยว
หนูอยู่ในท้องหนูเจอผีด้วยแม่
ผีอะไร
ผีอะไรไม่รู้จะเป็นผีหัวขาดตอนหนูอยู่ในท้องมันก็ผุบโผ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 ไม่ว่า
จริงเหรอพี่
ก่อนมันจะไปมันถุยน้ำลายใส่หน้าหนูด้วยอ่ะ
เฮ้ย
ตายแล้ว
ไม่รู้ผีอะไร
ผีบ้าผีบออะไรกัน
หนูไม่รู้หนูเห็นในท้องอ่ะ
ฝันหรือเปล่าพี่
มา
แต่หนูรักพ่อนะพ่อไปไหนหนูไปด้วยนะ
ครอบครัว ครอบครัวเรามีความสุข
ใช่
เกสร
ขา
สักวันหนึ่งพี่คงจะไม่ไหว เรื่องผู้นำหมู่บ้านอาซา
พ่อพูดเหมือนจะตายยังไงก็ไม่รู้
จะพ่อ
เจ้าต้องรับหน้าที่ต่อจากพ่อ ดูแลชาวบ้านให้เรียบร้อย
ท่านพี่ไม่เอาละพูดเรื่องไร้สาระ
ใช่
วันนี้เราต้องไปทำบุญกันที่วัดอาซา
จ้ะแม่
ไปอาบน้ำนะลูกนะเดี๋ยวแม่แต่งตัวให้หล่อๆเลยท่านพี่คะ
ครับแม่ ครับแม่
นะ
ถ้าอย่างนั้นเกสรนะพาลูกไปอาบน้ำก่อนนะไปมะ
ไปไปเข้าไปเข้าไป
หนูอยู่กับพ่อ
เอาอยู่กับพ่อ
อยู่กับพ่อเลย
หนูอยู่กับพ่อ
ใช่ไหมไปลูกไป
อยู่กับพ่อเดี๋ยว
หนูลูกรักพ่อ
เดี๋ยวมานะพี่นะ
เดี๋ยวนวดขาให้พ่อ
นี่เราเลิกพูดเรื่องแบบนี้ไม่
ได้ได้ได้ครับ
จะไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ให้นวดขา
ต้องพูดฉันฟังนะ
พ่อไม่ตายหรอกพ่อ
อ้าวไปไป นวดขาเดี๋ยววันนี้เราไปทำบุญกันเนาะเออนวดแข้งนวดขาซะเออมีเอง
ได้ครับพ่อ หนูอยู่กับพ่อ
มีเองเนี่ยดีไปอย่างหนึ่ง
ไอ้เสือร้องไว้
เฮ้ย
ไอ้ร้อง พ่อ
เฮ้ย
ใครอะ
รู้มาแต่งเนื้อแต่งตัวสิไม่น่าไว้ใจเลย
แต่งคล้ายๆหนูเลย
ทรัพย์สินเก่าใหม่ ขอให้ส่งมา
หนู
พ่อใครอะ
ลุกขึ้นมาสิ
หนูกลัว
ขัดขืน กูฆ่าไม่ขู่ ถ้าคิด หลีกหลบ
หนูกลัว
ลบหลู่ อย่าหา ว่ากูใจร้าย
พ่อหนูกลัว
เดี่ยวแทงมิดดำ จงห้ามกระดิก ถ้าหากตุกติก มึงตาย
ดูลักษณะแล้ว
พ่อระวัง
ส่งของมีค่าไม่หมดกูเสือยโส
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่